ราวก่อนเราพูดถึง
แต่มันคล่อง
การ ดูแลรักษาใช่ไหมครับนักเรียน การดูแลรักษาของใช้ในบ้านเราใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ค่ะ
การดูแลรักษาเนี่ย
ใช่
ก็คือการทนุถนอมมันนั่นเอง
ปิดไมค์เสียงสะท้อน
ใครเปิดไมค์สองตัว
ปิดไมค์นะเว้ย
อ่า เราเปิดเราการดูแลรักษาก็คือการทนุถนอมใช่ไหม การใช้อย่างทนุถนอม การทำความสะอาดอะไร ให้มันสะอาดคงทนต่อไปใช่ไหม แต่ทีเนี้ยกรณีที่ว่าถ้ามันชำรุดขึ้นมาเนี่ย เราก็ต้องดูแลรักษาได้ไหม เอาผ้ามาเช็ดมันจะหายไหม ฮัลโหล อาณาจักร ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินครับได้ยินได้ยิน
ได้ยินครับได้ยินได้ยิน
อ่า
ครูเคยเห็นมนุษย์ได้เงินก่อน
กร อ่า กรณีที่
ครูดูนี่นะ
ถ้ามันชำรุดเนี่ย เราก็จะต้องเป็นการซ่อมแซมแล้วใช่ไหม อ่า ซ่อมแซมก็คือการทำให้มันมันดีอยู่ในสภาพเดิม หรือในสภาพใช้งานได้ใช่ไหม อ่า เช่นกรณีมันชำรุด เช่นมันทำไมมันหัก เก้าอี้หัก อ่า โซฟาขาด อ่า มีอะไรอีก ถ้วยแตก อ่ะ พวกนี้มันมีสองอย่าง ถ้ามันพังไปแล้วก็คือทิ้งไปเลยใช่ไหม แต่ถ้ามันยังสามารถซ่อมได้อยู่ก็ซ่อมนะ แต่ถ้ามันเกินจะเยียวยาเราก็ทิ้งไปเลยนะครับ เอาไปรู้จักอุปกรณ์ในการซ่อมแซมก่อนนะ อ่า เห็นไหม อุปกรณ์ในการซ่อมแซมมีหลายอย่างเลย เห็นในรูปไหมครับ
เห็นค่ะ
เห็นไหมเยอะแยะเลย เราจำเป็นต้องมีทุกอย่างในนี้ไหม ที่บ้านอะ
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นนะ
ไม่
เราก็
ไม่ครับ
บางคนชอบงานช่างเขาอาจจะซื้อสะสมไว้นะ เก็บไว้ไขควงมีทุกเบอร์เลยนะ มีสว่าน มีครีม มีอะไรหมด แต่เราก็อาจจะมีเอาเท่าที่จำเป็นอย่างต่อไปนี้นะ ครูเลือกเอาที่จำเป็น ควรมีไว้ในบ้าน เผื่อว่าของในบ้านมันชำรุดนะ อ่ะ อันแรกเลย อะไร ค้อนใช่ไหม
ค้อน
ครูครับคนตะกี้หลอกก็ครับ
หา
คนตะกี้หลอกก็
ครูไม่เห็นตอนนี้ครูเปิด PowerPoint อยู่ อ่า อ่า ค้อนนะครับ เอาไว้ทำไม เอาไว้ตอกตะปูใช่ไหม เวลาเก้าอี้หักเราจะซ่อมตรงที่มันมันหักมันร้าวน่ะ เราเอาตะปูไปจิ้มตรงนั้นแล้วเอาค้อนค่อยๆตอกลงไปใช่ไหม เวลาเวลาใช้ค้อนเนี่ย ต้องทุบเบาๆก่อนหรือทุบแรงๆเลย ใครเคยใช้ค้อนบ้าง
ทุบ
เบา
ทุบเบาๆ
เวลาเราจะทุบทุบตะปูเราก็ค่อยๆเคาะเบาๆก่อน
เบาก่อน
แล้วค่อยลงแหละพอมันเข้าเนื้อแล้วเราค่อย ทุบแรงๆถ้าเราเอาแรงๆก่อนตะปูก็จะทำไมงอใช่ไหม ใช้งานไม่ได้นะ
งอและ
ของบางอย่างก็ทุบแรงเกินก็ไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวอาจจะเสียหายหนักกว่าเดิมใช่ไหมอ่าต้องดูจังหวะในการใช้
ค้อนอาจจะโดนมือเราได้
อ่าแบบที่สองเครื่องมือที่สองอันนี้อะไรเอ่ย
ครีม
กรรไกร
ครีมนะครับ เอาไว้ทำไม
ดึงครับ ดึงลวด
เออเอาไว้ดึงก็ได้กรณี ที่ว่า อ่า
เอาไว้ตัดลวด
ลวดมันติดอยู่ใช่ไหมเราเอามือดึงไม่ออก
ครูครับ ครีมทาหน้าจอยได้ก่อนครับ
ลวดมันติดหรืออะไรติดอยู่นะเราดึงไม่ออกเราเอาครีมคีบแล้วก็ดึงออกมาได้หรือเอาใช้ในการดัดดัดลวดได้ไหม ได้เอาดึงตะปูได้ไหม
ได
ถ้ามันไม่ลึกมากก็เอาครีมดึงก็ได้ใช่ไหม
้
อ่าอันนี้ประโยชน์ของครีมนะ ต่อไป อันนี้อะไรเอ่ย
ไขควง
ไขควงเอาไว้ขัน
ไขคว
ไขควง
อะไร
ง
ไขควง
ขันน็อต
ไข่เนาะ
ขัน
ทรงของอะไรก็ไม่รู้
ขันน็อตคลายน็อตใช่ไหม อ่า บางที อุปกรณ์บางอย่างเช่นอ่า ตู้เสื้อผ้าโต๊ะคอมพิวเตอร์อะไรพวกเนี้ยเราซื้อมาเราซื้อมาเป็นแผ่น เขาให้เราเอามาประกอบเองนะ โดยแถมน็อตสกรูมาให้เราเนี่ย
เฮลิเตอร์
อ่าเราจะเอาค้อนไปทุบสกรูได้ไหม เอาค้อนไปทุบน็อตได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้
น็อตนี่มันลักษณะมันเป็นเกลียวใช่ไหม เป็นเกลียว
ใช
ถ้าเราไปไปทุบมัน
่
ไอตัวเกลียวของมันเนี่ย ก็จะพัง
มันก็จะผิดลักษณะ
มันจะพังใช่ไหมมันจะ มันก็จะไม่แน่นใช่ไหมอ่า ฉะนั้นใช้ให้มันถูกต้องแบบไหนควรใช้ค้อนแบบไหนควรใช้ไขควงใช่ไหม อ่าดูดีๆนะอ่าต่อไป อันนี้อะไร
ครูครูจะสอน
กระแจ
ประแจเอาไว้ทำไม
ปาเจ
เอาไว้เอาไว้ตี
ขัน
เอาไว้
หัวหมาเหรอฮะ
ขันเกลียวน็อต
เออ
หรือยุดอุปกรณ์ต่างๆ
อ่าเอาไว้ขัน บางทีอุปกรณ์ใหญ่ๆอ่ะนะ น็อตสกรูเนี่ย อาจจะไม่พออาจจะอาจจะ ไม่แข็งแรงพออาจต้องใช้น็อตที่มันตัวใหญ่ขึ้นใช่ไหม อ่าโดยเราต้องใช้อะไรประแจใช่ไหมอย่างเช่นจักรยานเนี่ยจักรยานเราเนี่ยจะใช้ ใช้อะไรนะ
ครูครับแล้วใช้กุญแจได้วะ
หา
ใช้กุญแจได้ก่อนถ้าใช้ประแจได้อะ
ไม่ได้อันหนึ่งคนละความหมายครับอันนี้ประแจ
มันเจม ครูครับก็มันเจมจากเหรอ
อ่า อย่านอกเรื่องนะครับเพื่อนกำลังฟังอยู่นะอ่า กรณีนี้เอาไว้เวลาอย่างเช่น รถเครื่องของเรารถมอเตอร์ไซค์รถจักรยาน มันเสียนะต้องใช้ประแจนะ เราไปใช้ไขควงไม่ได้นะ อ่าประแจเนี่ยเพราะว่าน็อต ที่ใช้กับรถเนี่ยมันไม่มันจะอันใหญ่กว่าน็อตสกรูนะ ต่อไป อันนี้อะไรเอ่ย เหล็กอะไรเนี่ย
เหล็กสกัดค่ะ
เหล็กสกัดอันนี้พวกเราอาจจะไม่เคยเห็นนะครูแถมให้เหล็กสกัดก็คือ
เคยครับ
อ่าเวลาเอาไว้เซาะของแข็งใช่ไหม เช่นเทียน เทียนมันหยดลงบนบน บนพื้นบนโต๊ะอาหารเราเนี่ย เราจะเอาออกยังไง ต้องใช้เหล็กสกัด ในการ เซาะมันใช่ไหม อ่าเซาะเบาๆเซาะแรงเดี๋ยวก็ เข้าไปในเนื้อไม้เนาะโต๊ะจะเสียค่อยๆเคาะ อ่าหรือว่า อะไรมันตกใส่อ่าเช่น ปูนพ่อกำลังโบกปูนอยู่แล้วมันกระเด็นใส่ กระเด็นใส่อ่าของใช้ในบ้านก็ใช้ไอ้เหล็กสกัดนี้ได้ นะ
แต่ถ้ามากระเด็นใส่หน้าไอ้เหรอครู
กระเด็นใส่หน้าเธอก็ปล่อยมันแห้งอย่างนั้นน่ะหน้าเธอจะได้แข็งแข็ง
งบาง
ไมครับจาว่า
เออ
วี เอส ไมครับเบสล็อก
อ่า อ่าอันนี้อะไร เลื่อย
เลื่อย
เออเลื่อยใช่ไหม
เลื่อยสตรีม
อ่าอันนี้เอาไว้ทำไมเนี่ย
เลื่อยไม้
ตัวตัดไม้
เอาไว้ตัดไม้ตัดท่อก็ได้ใช่ไหม
เลื่อยไม้เลื่อยไม้เลื่อยไม้
อ่า
ใช่
เวลาเก้าอี้อะไร มันหักจนใช้ไม่ได้ เราตัดอันตรงที่หักแล้วเอาเราเอาไม้มาแทนเอาไม้ตัวอื่นมาแทนก็ได้ใช่ไหมเอามาประกอบอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อ่าอย่างเงี้ยก็ใช้เลื่อยตัดเอา อ่า อ่า เห็นไหม ในการซ่อมแซมของ นะ มักจะเกิดอุบัติเหตุใช่ไหม อ่าสาเหตุของมันหนึ่งเกิดจากอะไร ความประมาทนะ ไม่มีความรู้ในการใช้เออ ดูสิดูดูนายคนนั้นยก ยกไม้สิ เออวิธียกก็คือยกให้มันเหินขึ้นหน่อยใช่ไหม ให้มันพ้นหัวคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเขาจะได้จะได้ไม่โดนใช่ไหมอ่า อ่าเกิดจากการใช้เครื่องมือไม่เหมาะสม อย่างที่ครูบอกไปเมื่อกี้ อ่า เอา เอาค้อนไปทุบน็อตสกรูน่ะได้ไหมไม่ได้นะต้องเอาค้อนที่ใช้กับตะปูเท่านั้นใช่ไหม
ครูขาวันนี้มีงานกี่ข้อ
อ่า ต่อไป
ครูวันนี้มีงานกี่ข้อ
มีนิดเดียวเอาต่อไปข้อสาม เกิดจาก ระบบการทำงานของอาคารสถานที่การวางแผนขั้นตอน สภาพอากาศแสงใช่ไหมเวลานักเรียนไป ไป
ครูภาคหนูมันมาเลื่อนน่ะ
ซ่อมแซมในที่มืด นักเรียนเงียบๆ
ครูขาภาคหนูมันมาเลื่อนน่ะ
เลื่อนหรือยัง
เลื่อนแล้วค่ะ
อ่า นักเรียนเวลานักเรียนทำงานในที่มืดๆไปซ่อมของในที่มืดๆแสงไม่พอเนี่ยอาจจะโดนมีดบาดได้อาจจะโดนค้อนทุบใส่มือได้ใช่ไหม อ่า เนี่ยอันนี้เป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุดังนั้นในการทำงานต้องวางแผนต้องรู้ต้องมีคู่มือนะอ่าต่อไป ผลกระทบที่เกิดจากอุบัติเหตุที่เราซ่อมแซมของเนี่ย อันดับแรกอาจทำให้ร่างกายบาดเจ็บได้ใช่ไหม นะถ้ารุนแรงเลยก็อาจเสียชีวิตเลยเช่น เอาค้อนไปทุบใส่ ตะปูตะปูกระเด็นใส่ลูกตาตาบอดอย่างเงี้ยนะ ต้องระมัดระวัง
กูครอบอย่างมีก็คนออก
อ่าออกก็ออกตัวที่ครูสอนอยู่อ่าต่อไป อาจทำให้ทรัพย์สินเสียหายได้นะ เวลาซ่อมแซมของเราซ่อมไม่ดีเนี่ยแทนที่จะทำให้ของใช้ได้อาจทำให้ของเสียหายอ่า อ่าฉะนั้นในการซ่อมแซมของอันดับแรกต้องตรวจเครื่องมือให้เรียบร้อยก่อนจะใช้นะครับ ข้อสองมีสมาธิในการทำงาน ไม่เล่นกันข้อสามไม่หยอกล้อเล่นกัน นะ หาก อุปกรณ์เกิดการชำรุดเสียหายก็ควรเขียนป้ายกำกับไว้คนจะได้ไม่เอาไปใช้ ต่อนะ ข้อห้าแต่งกายให้รัดกุมเหมาะสมกับชนิดของงานนะ ข้อหก ปฏิบัติงานในสถานที่สว่างมีอากาศถ่ายเทสะดวกนะ อ่ะวันนี้ ครูจะมาแนะนำการซ่อมแซมของหนึ่งอย่างนะ เห็นไหมนี่จะซ่อมแซมอะไร
เตารีด
เตารีด
เตารีดนะ
รีดรีด
เออเป็นเรื่องง่ายๆเลยเดี๋ยวจะบอกวิธีให้นะกรณีที่ว่าเตารีดมันทำไมนะ มันขรุขระมันมันมีอะไรไหม้ติดตรงที่ อ่า ฐานเตารีดนั่นแหละเวลาเราเอาไปไปมันร้อนๆอยู่เราเอาไปวางบนเสื่อน้ำมันเสื่อมันละลายและติดเตารีดใช่ไหมเราเอามีดไปแคะออกเลยได้ไหม ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เพราะว่าเตา
ไม่ได้ค่ะ
เตารีดเนี่ยเดี๋ยวมันเอาไปแคะมันก็จะขรุขระและอาจจะมี
มาได้ครับมาได้มาได้
อาจจะทำให้อ่าสารเคลือบของมันเสียได้เตารีดจะมีสารเคลือบด้วยนะอ่าทีนี้หลักการในการซ่อมแซมของใช้ไม่ว่าจะเป็นเตารีดหรือของอย่างอื่นนะอันดับแรกเราต้องตรวจสอบก่อนว่ามันชำรุดเสียหายจุดใดบ้าง นะเสร็จแล้ว ไปศึกษาวิธีการซ่อมแซมเนี่ยมี Google มีมือถือ search เข้าไปวิธีซ่อมแซม ทีวี วิธีซ่อมแซมพัดลม search เข้าไปอย่าไปซ่อมเองต้องรู้วิธีก่อน ข้อสาม ทำตามขั้นตอนเลยนะซ่อมแซมตามขั้นตอน นะแล้วก็ระมัดระวังด้วยข้อสี่หลังจากซ่อมเสร็จแล้วก็ตรวจสอบคุณภาพก่อนนะ ว่าซ่อมได้ดีหรือเปล่าเรียบร้อยดีไหมก่อนจะเอาไปใช้นะ อ่าดูซิขั้นตอนในการซ่อมเตารีด นะสำรวจก่อน อันดับแรกสำรวจว่า อ่า มันเป็นยังไงเช่นมันอาจจะรีดผ้าแล้วสะดุดรีดไม่เรียบเกิดรอยดำบนผ้าเคยไหมมีใครมีใครรีดผ้าแล้วเอา ปรากฏว่ารีดเสร็จแล้วเสื้อมีแต่รอยรอยเปื้อนเนี่ยมีไหม มีไหม
แม่หนูเนี่ย
มีค่ะ
อ่า
น้องก็เอานม
บางทีอาจจะเอาเตาเอาเตารีดไปวางไว้กับ อะไรไม่รู้ใช่ไหมตอนมันร้อนเรารีดเสร็จแล้วมันยังร้อนอยู่แล้วเราเราลืมไงเราก็เอาไปวางทับไว้แล้วเราก็ไม่ได้สนใจพอเราจะมาใช้อีกทีหนึ่งมันแห้งติดตรงนั้นละ นะ เอามือแคะก็ไม่ออกนะ อ่าต่อไปขั้นตอนที่สอง ศึกษาวิธีการซ่อมแซมนะก็วิธีการซ่อมแซมอันดับแรกก็คือ ศึกษาว่ามันมีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างที่จะต้องเอามาใช้นะก็มีหนึ่งแผ้ขี้ริ้วใช่ไหม อ่าหนึ่งผืนนะสองเทียนไข สามถุงมือผ้านะ อันดับแรกอันดับที่สองก็คือกำจัดคราบสกปรกออกนะโดยใช้อุปกรณ์ที่กล่าวข้างต้นนะ เอาผ้าขี้ริ้วเช็ดก่อนนะ ต่อไปขั้นตอนที่สามขั้นตอนซ่อมแซมเอาเสียบปลั๊ก ทิ้งไว้ให้มันร้อนนะ พอมันร้อนแล้วเอาอะไร ใส่ถุงมือแล้วจับเทียนไข เอาเทียนไขไปถูหน้าเตารีดใช่ไหม
หนูไปที่ตะลิ
เทียนไขมันจะละลายไหม ละลายไหม ละลายไหม
ละลาย
อ่าพอมันละลายจนทั่วแล้วเราเอาผ้าขี้ริ้ว
ละลาย
ต้มยำครับ
เช็ดให้ให้มันสะอาดเห็นไหมเทียนไขก็จะช่วย ขัดให้ให้ไอสิ่งสกปรกมันออกไปด้วยนะแล้วก็เตารีดเราก็จะทำไมมันวาวใช่ไหมอ่าเวลารีดมันก็จะลื่นนะไม่สะดุดนะเสร็จแล้วขั้นตอนตรวจสอบเอาเตารีดไปที่ซ่อมแซมเสร็จไป ไปตรวจสอบก่อนนักเรียนเอาไปรีดกับเสื้อจริงเลยได้ไหม ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
อาจจะหาเศษผ้าอะไรเอามาลองรีดดูก่อนถ้ารีดแล้วมันเรียบสะอาดก็แสดงว่าใช้ได้ละใช่ไหม อ่าแต่ถ้ามันยังไม่ดีอาจจะต้องเอาไปร้านละเอาไปให้ช่างเขาซ่อมนะ อ่าประโยชน์ของการซ่อมแซมของใช้ หนึ่ง ประหยัดค่าใช้จ่ายใช่ไหม ไม่ต้องไปซื้อใหม่สองทำให้เราเห็นคุณค่าของเครื่องใช้ใช่ไหมแล้วก็เราจะได้ระมัดระวังวันหลังจะได้ไม่เอาไปวางเรี่ยราดให้มันเกิดการเสียหายได้ นะแล้วข้อสุดท้ายก็คือจะช่วยให้เรามีทักษะในการทำงานใช่ไหม ในการช่างเนี่ยบางคนทำไม่เป็นพอได้ฝึกทำก็ ก็จะได้มีทักษะคราวหน้ามันของเพื่อนบ้านของเพื่อนของใครเสียเราอาจจะอาสาไปซ่อมให้เขาได้นะ ต่อไป การติดตั้งประกอบของใช้ในบ้านนะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้เรา เมื่อกี้เป็นซ่อมแซมเนาะ ต่อไปเป็นการประกอบบ้างอะไรที่เราพอจะประกอบได้ในบ้านเนี่ย ซื้อของมาเนี่ย ใครเคยติดตั้งพัดลมเองบ้าง
โต๊ะ
เวลาเราซื้อพัดลมมาเนี่ยเขาจะแยก ฝาครอบมันใบพัดมันออกหมดเลยใช่ไหม เขาจะไม่เอาใส่เป็นตัวมาให้เราใช่ไหมเพราะว่ามันมันบรรจุอยู่ในกล่องใช่ไหมถ้าถ้าใส่ทั้งหมดเนี่ย จะใส่ในกล่องไม่ได้แต่ทางร้านเขาเลยแยกชิ้นส่วนมาอ่าแล้วเวลาเรามาเองซื้อมาเนี่ย เราจะประกอบเองได้ไหม
แล้วก็ไปตู้คนที่ประกอบครู
อ่าเนี่ย อ่าวิธี วิธีการ อ่า อ่านี่ไม่เรียนละว่ามันมีกี่ประเภทเนี่ยเนาะ เอาพัดลมตั้งโต๊ะเราเนี่ยแหละ อ่าดูนะส่วนประกอบของพัดลมมันจะมีอะไร ตัวมอเตอร์ของมันคือตัวพัดลมเนี่ยใช่ไหม อันที่สองคือตะแกรงหลัง
มีเกลียว
ตะแกรงหลังคือ ไอ้ตะแกรงที่อยู่ด้านหลังใบพัดแล้วก็มี ตะแกรงหน้าแล้วก็มีเต้าเสียบใช่ไหมอ่า อ่ามีอะไรอีก มีปุ่มควบคุมการส่าย
เกลียวหมุน
ด้านหลังมันน่ะด้านหลังพัดลมมันจะมีปุ่มที่มันยื่นขึ้นมาใช่ไหมถ้าเรากดขึ้นกดลงนั่นน่ะอันนั้นเราจะควบคุมการหมุนกับการกระด้างใช่ไหม แล้วจะมีใบพัด นะมีตัวยึดใบพัดกับแกนมอเตอร์เห็นไหม ส่วนประกอบมันนะแล้วก็จะข้างล่างมันจะมีสวิตช์ ควบคุมความเร็วเอาเบอร์หนึ่ง สอง สามนะ อ่าวิธีการก็คือหนึ่ง ศึกษาคู่มือก่อนว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะ แล้วก็มีต้องใส่อะไรเข้าไปก่อน อ่าต่อไปเตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะเอามาวางแกะออกถุงให้เรียบร้อยเลยใบพัดตะแกรงอะไรทั้งหลายนะอ่า ต่อไปปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้อ่าดูนะ อ่าดูเห็นรูปภาพไหม เห็นไหมครับ
เห็นครับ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 
อ่านักเรียนเอาตะแกรงหลังมันใส่ก่อนมันจะมีตัวล็อกมันเอาเอาให้ลงล็อกมันนะ เสร็จแล้วนักเรียนเอา เอาตัวตัวล็อกวงกลมนั่นน่ะ เอาทับไปอีกทีหนึ่งเสร็จแล้วใส่ใบพัดใช่ไหม เอาใบพัดใส่ก็เอาตัวล็อกใบพัดมัน ตัวนี้นะ ตัวล็อกใบพัดตัวเนี้ยหมุน ล็อกอีกทีหนึ่งแล้วเอาฝาครอบใส่ฝาครอบมันก็จะมีตัวล็อกของมันบริเวณอขอบมันเนี่ยมันจะมีตัวล็อกมันอ่า เห็นไหม อ่าเสร็จแล้วก็ลองเปิดดูว่ามันมันดีหรือเปล่านะ มันมันมันส่ายไหมเปิดแล้วปรากฏว่าพัดลม อะไรสั่นผับๆเลยนะ แสดงว่าเรา อาจจะมีจุดใดจุดหนึ่งที่มันไม่ลงล็อกใช่ไหมอาจจะต้องแกะออกมาแล้วดูใหม่ว่าตัวไหนมันไม่ไม่ลงล็อกของมันนะ โอเคนะ จบแล้วนะเรื่อง การซ่อมแซมและการประกอบ ของใช้ในวันนี้นะ อ่ะครูขออนุญาตสั่งงานนะครับ นักเรียนได้ใบงานแล้วใช่ไหมวันนั้นคุณแม่มารับใบงานแล้วใช่ไหมครับ นักเรียน
ค่ะ
ครับ
อ่าวันนั้นคุณแม่มารับได้งานของครูมีอยู่หกหน้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าวันนี้ครูจะสั่งอยู่สองหน้าอ่า
ครูค่ะหนูหนูหนูจะบอกว่าของครูมึกมันบ่ค่อยหาเลยหนูทำมาได้อะ
จริงเหรอ
ใช่มันแบบค่อยหอนเลยมัน
อ่า
มันมัวแม่
เอาไม่เป็นไรอ่ะ
ตัวหนังสือ
นักเรียนดูดูตามครู ใบงานที่หนึ่งเอาขึ้นมา เอามาดูซิเห็นไหม ใบงานที่หนึ่ง
เห็นไม่ค่อยเห็นค่ะ
ใบ เอาใบงานที่หนึ่ง ไม่เห็นเดี๋ยวคุณครูจะส่งไป
อันหนูจะแคบเราได้ค่ะค่ะ
เอาเดี๋ยวครูจะอ่าแคปก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวครูจะส่งให้คุณครูโชติเขาเอาไปแชร์ให้พวกเธออีกทีหนึ่ง อ่า เอานักเรียนดูใบงานที่หนึ่งนักเรียนไปทำมาเขาถามว่า ของใช้ในบ้านที่นักเรียนประกอบขึ้นเองมีอะไรบ้างเนี่ย ยกตัวอย่างเลยเช่นพัดลมใช่ไหม ตู้
แป๊บขอแคปหน้าจอแป๊บ
อะไรก็ได้ที่มันเป็น ที่เราสามารถประกอบขึ้นเองได้ ข้อสองการประกอบและติดตั้งของใช้ในบ้านเองมีประโยชน์อย่างไรบอกไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ช่วยได้ทำไมนะ ช่วยให้ประหยัดใช่ไหม ช่วยให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งของ ช่วยให้เราทำไมอีก มีทักษะในการ
เนี่ยครูครับ
ซ่อมแซมในการประกอบใช่ไหม ข้อสามนักเรียนสามารถนำความคิดสร้างสรรค์มาใช้ในการทำงานได้อย่างไร อันนี้ตอบตามความคิดเห็นของนักเรียนเลย ฮะ เอามาใช้ในการออกแบบ ซ่อมแซมสิ่งของในบ้านอย่างนี้ก็ได้นะ ต่อไปข้อสี่ ขั้นตอนในการประกอบของใช้ในบ้านมีอะไรบ้าง อธิบายคร่าวๆเลยอย่างเช่นการประกอบพัดลมเมื่อกี้ นักเรียนก็บอกมาเลยว่าหนึ่งเอา เอาฝาครอบหลังใส่ก่อน แต่แล้ว ตามด้วยใบพัดและ แล้วตัวล็อกใบพัดและตามด้วยฝาครอบหน้า แค่นี้เนี่ยก็อธิบายง่ายๆ นะข้อห้านักเรียนสามารถช่วยประหยัดทรัพยากรพลังงาน ได้อย่างไรบ้างนะในการซ่อมแซมของหรือว่าในการ ประกอบของเนี่ยนักเรียนจะประหยัดทรัพยากรพลังงานได้ยังไง อธิบายได้ไหม อธิบายได้ไหมครับ เงียบหมดเลย
ซ่อมเอง
นักเรียนอาจจะบอกว่า ใช้ อุปกรณ์ ที่มีอยู่แล้วในบ้าน ไม่ต้องไปซื้อใหม่อย่างนี้ก็ได้นี่ถือเป็นการประหยัดพลังงานไหมประหยัดทรัพยากรไหม เป็นไหม
ครูว่าอย่างก็ครูบ่ได้ยิน
ข้อห้าเนี่ยเขาถามว่านักเรียนสามารถช่วยประหยัดทรัพยากรและพลังงานได้อย่างไรบ้าง เนี่ยในการซ่อมแซมสิ่งของของพวกเธอเนี่ยเธออาจจะบอก
วงเข้าวงเข้าวง แล้วจะต้องหัวลง
เธอสามารถบอกได้ไหมว่าจะประหยัดยังไง เธออาจจะบอกว่าใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่แล้วในบ้านได้ไหม ถ้าไปซื้อใหม่นี่ถือเป็นการประหยัดทรัพยากรไหม
ได้ค่ะ
ประหยัดไหมไม่เลยนะ
ไม่
วิธีก็คือวิธีเขียนตอบก็คือบอกว่าใช้อุปกรณ์สิ่งของที่มีอยู่ในบ้านอย่างเงี้ย หรืออาจจะบอกว่า อ่า ซ่อมแซม สิ่งของที่ชำรุด เอง ไม่ต้องซื้อใหม่อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมข้อห้านะ อ่าอันนี้งานชิ้นที่หนึ่งใบงานที่หนึ่งนะ เอาละไปอีกงานหนึ่ง ใบงานที่สามข้ามไปใบงานที่สามเห็นไหม อันนี้จะจะคล้ายๆกับงานก่อนใช่ไหม ใช่ไหมครับ ใบงานที่สามเนี่ย
อันนี้ฟังเลย
ใบงาน งานก่อนเนี่ยให้สำรวจของใช้ในบ้านใช่ไหม อันนี้ให้สำรวจเครื่องมือ ที่ใช้ในการประกอบติดตั้ง ของในบ้านตนเองมาห้าอย่างเมื่อกี้อธิบายไปแล้วมีอะไรบ้างนะ มีเลื่อยมีค้อน มีสกรูมีประแจใช่ไหม มีอะไรอีกที่มันเป็นอุปกรณ์ใช้ในการซ่อมแซมหรือติดตั้งของในบ้านเนี่ยนักเรียนเขียนมาห้าอย่าง บอก
ไข
ครูครับแล้วใบงานอันนี้เหรอครับ
หา
ครับ
อะไรนะ
แล้วใบงานอันนี้เหรอครับ
ใบงานไหนครับ
ใบงานอันนี้เราต้องทำอีกครับ
ก็ผมทำแล้ว
ใบงานอันเก่านะ
ส่งนั้น
ใบงานที่สองครับ
ใบงานที่สองเดี๋ยวจะสั่งคราวหน้า อ่าวันนี้ทำใบงานที่หนึ่งกับใบงานที่สามก่อน โอเคไหมครับ
ครูครับ
โอเคค่ะ หนูออกจากห้องเลยได้ไหมคะพอดีว่าหนูมีธุระต่ออยู่
อ่า สรุปคือการบ้านให้นักเรียนไปทำ ใบงานที่หนึ่งกับใบงานที่สามก็แล้วกันเนาะอ่าว่างตอนไหนก็ทำตอนนั้นน่ะนะ
ครับ
แล้วสิ้นเดือนคุณครูเขาจะนัดให้เอางานมาส่งนักเรียนก็เอามาส่งด้วยนะครับ
ครูครับ ครับ
ไม่ถ้าไม่เอางานมาส่งครูก็ไม่มีคะแนนให้พวกเรา
ครูครับ ครับ ครูครับ
ครับ
ครูคำครูครูทำเฟซบุ๊ก